สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox Map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับผมผมจะมาทำการจัด tier นะครับสำหรับตัวละคร เจ็ด ดาวที่มีณปัจจุบันนะครับที่อยู่ในอัปเดตล่าสุดเลยนะครับก็คืออัปเดตที่เป็นตัวของอันนี้นี่ฮะเมลิโอดัสนะครับแล้วก็เออน่าจะตัวเดียวปะเมลิโอดัสเออใช่ทุกคนผมตอนแรกผมนึกว่า <laughs> ไอตัวนี้มันเป็น เจ็ด ดาวด้วยผมลืมไปว่ามันไม่ใช่ เจ็ด ดาวนะครับสำหรับอาลีบาบานะครับเอ่อสำหรับตอนนี้นะครับมันก็มี เจ็ด ดาวอยู่ประมาณสัก สิบหก หรือ สิบเจ็ด ตัวประมาณนี้ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่เป็นผู้เล่นใหม่เพิ่งเข้าโลกที่สองเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเนี่ยผมเนี่ยควรทำตัวละคร เจ็ด ดาวตัวไหนก่อนดีนะครับหรือว่าทำตัวนู้นดีกว่าไหมพี่หรือตัวนี้ยังไงงูนนี้งั้นนะครับคือมันเยอะมากๆนะครับสำหรับตัวละคร เจ็ด ดาวเนี่ยผมก็แนะนำให้ทำทีละตัวดีกว่านะครับแล้วมันจะมีบางตัวนะครับที่สามารถใช้ได้แบบยาวๆเลยนะครับจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเราไปดูในวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่กดไลค์วิดีโอนะครับฝากรบกวนนะครับเลื่อนลงมากดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับผมโอเคก็ก่อนที่ตัวละคร เจ็ด ดาวนะครับที่เป็นของคิมิโซโนะยาบะไอตัวของทันจิโร่นะครับแล้วก็เซนิสึอะไรพวกนี้มันอาจจะมานะแต่ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่าแต่ก็จะมีคนบอกว่ามีเรื่องโจโจ้ด้วยมั้งที่เป็น เจ็ด ดาวนะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าเอาง่ายๆเลยตัวละคร เจ็ด ดาวที่จะมาล่าสุดเนี่ยผมก็คือทันจิโร่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนใครที่ดูวิดีโอที่แล้วนะครับแน่นอนว่ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอเรื่องของที่ผมบอกว่ามันเผาด้วยแล้วก็ตัดเลือดตัดเลือดด้วยเขาเรียกอะไรเลือดไหลด้วยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นแต่ก็อาจจะไม่ก็ได้หรือว่าจะเป็นไฟประเภทใหม่ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับสำหรับทันจิโร่นะครับเป็นตัวละครเจ็ดดาวที่ผมคิดว่าสามารถเอามาเล่นกับเนซึโกะได้แหละเพราะว่ามันเป็นตัวละครเออผมว่ามันน่าจะโหดนะเดี๋ยวรอดูกันอย่างไรก็ตามครับในวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวไปดูครับว่าตัวละครที่เป็นเจ็ดดาวของแต่ละตัวเนี่ยตัวละครไหนอยู่ tier ไหน tier ไหนนะครับเซลล์แม่งอยู่มาร้อยกว่าวันแล้วมันยังไม่หมดเลยอ่ะจริงๆควรจะเอาออกไปนะ Gamingo แอปหาเพื่อนเล่นเกมที่มีมากกว่า ห้า ล้านเกมเมอร์ที่หาตี้เล่นใน Gamingo และมีกิจกรรมให้สะสมเพชรเพื่อแลกไอเทมหรือ Robux อีกมากมายเพียงแค่กดเข้าไปที่คำว่ารับเพชรฟรีก็จะมีให้แลกไอเทมหรือ Robux ฟรีๆอย่างแรกเราต้องเล่นกิจกรรมก่อนเพียงแค่ลงชื่อหรือ login และดูคลิปวิดีโอสั้นๆเท่านี้เราก็จะได้รับเพชรซึ่งในหนึ่งวันเราสามารถสะสมได้สูงสุดถึงหกสิบเพชรเลยนะครับพอสะสมถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรเราก็สามารถไปแลกเป็น Robux ได้นะครับจะแลกเป็นหนึ่งร้อย Robux หรือว่าจะสะสมเรื่อยๆเพื่อแลกแปดร้อยหนึ่ง Robux ก็ยังได้ครับสำหรับกิจกรรมนี้จัดระยะยาวไม่ต้องกลัวว่าจะสะสมเพชรไม่ทันนะครับและแอปนี้ยังสามารถหาเพื่อนเล่นเกมได้ด้วยนะครับเพียงแค่ไปที่จับคู่แบบเร็วคราวนี้เราก็เลือกครับว่าเราจะเล่นเกมอะไรอย่างเช่นผมเล่น Roblox นะครับก็ติ๊ก Roblox แล้วก็ Blox Fruits แล้วก็ All Star คราวนี้เรากดยืนยันครับคราวนี้เขาก็จะหาห้องให้เราภายในสามวินาทีครับสำหรับใครที่หาเพื่อนทำเผ่า วี สี่ นะครับแอปนี้ช่วยคุณได้ครับอย่างเช่นผมเนี่ยจะไปขอเขาทำเผ่า วี สี่ นะครับ
พี่ครับพี่ครับช่วยผมทำเผ่า วี สี่ ได้ไหมครับผมยังไม่ได้ดึงคันโยกเลยครับพี่ช่วยผมได้ไหมครับแค่เผ่าเดียวก็ได้ครับพี่
และตัวแอปยังมีตัวเร่งความเร็วมือถือด้วยนะครับทำให้เรานั้นสามารถเล่นเกมได้แบบลื่นๆโดยจะทำการล้างพวกไฟล์ขยะและปิดแอปที่อยู่เบื้องหลังเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมทำให้ Roblox ของเราไม่มีอาการ lag เลยครับใครที่หาเพื่อนเล่นเกมอยากได้ Robux แบบฟรีและได้เล่นเกมแบบลื่นๆต้องแอปนี้เลยครับ Gamingo สามารถไปโหลดได้ที่ Google Play Store หรือกดลิงก์ใต้วิดีโอผมได้เลยนะครับแอปดีๆแบบนี้อย่าลืมให้ห้าดาวกันด้วยนะครับผม โอเคครับ เรามาอยู่ในหน้าจอของการจัด tier แล้วนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมผมก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับสำหรับใครที่คิดว่าตัวละครไหนควรอยู่ tier อะไรก็สามารถไปจัดได้ใต้วิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ก่อนอื่นเลยนะครับ เอาตัวละครที่เอ่อ meta แบบว่าควรทำเลยนะครับ ควรทำเลยนั่นก็คือนี่เลยครับทุกคนครับ แต่ว่าตัวละครที่มันจะมา rerun ในอนาคตเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสัก สอง ตัวได้มั้ง แต่ผมคิดว่าคูลเลอร์ก็น่าจะมาด้วยนะครับ ตัวละครนี้เลยครับผมคูลเลอร์ครับคูลเลอร์เป็นตัวละคร เจ็ด ดาวที่ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับแล้วก็เป็นธาตุน้ำที่เล่นได้หลาย story เลยนะครับอ่า story ด้วยแล้วก็ raid ด้วยนะ ตัวละครนี้มันสามารถ summon นะครับตัวละครที่เป็นตัวโคลนเนี่ยออกมาซึ่งเลือดมันเยอะมากๆนะครับต่อมาตัวละครที่ไล่จากด้านล่างมาดีกว่าเซลลดีกว่าครับเซลลที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับตัวละครนี้นะผมให้พอได้แล้วกัน rank C เพราะว่า damage อ่ะมันน้อยนะครับแล้วก็ตัวละครเนี้ยนะครับเมื่อก่อนมันคือมันเก่ง แต่ตอนนี้คือก็เฉยๆนะสามารถเล่นได้นะครับต่อมาตัวละครที่อยู่ในโลกที่สามนะครับก็คือตัวของ story ธาตุน้ำนะครับที่อยู่ในโลกสามก็คือถ้าเราเล่นผ่านในโหมดของ Extreme เนี่ยก็จะได้ตัวละครนี้มา ซึ่งตัวละครนี้ผมให้ tier ที่ดีกว่าเซลล์แล้วกันเพราะ damage ที่แรงกว่า แล้วก็มี skill ที่ดีกว่าด้วยนะครับผมก็แนะนำว่าตัวละครนี้ก็ใครที่หาเจ็ดดาวฟรีๆนะครับไปเล่น story โลกสามนะครับเอ่อตัวต่อมาครับผมตัวต่อมาขอเป็นพระเอกของเรามั้งดีกว่าไม่เรียกว่าพระเอกอะ นี่เลยตัวละครนี้เป็นตัวละครตีเลือดไหลนะครับทุกคนที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะเพราะว่าตัวละครนี้นะครับมันเลือดไหลได้เป็นทรงคนคือดีเออผมว่าเอาง่ายคือดีถ้าใครไม่เคยดูผมรีวิวนะไปดูได้นะครับตัวละครนี้อ่าโซโลร่างเจ็ดดาวนะครับตัวต่อมาที่อยู่ในอัปเดตเดียวกันเลยก็คือเบจิต้าเบจิต้าเนี่ยโจมตีเป็น Full เอ โอ อี Damage เนี่ยปัจจุบันผมไม่รู้ว่ามัน buff ไปถึงเท่าไหร่แล้วเท่าที่ผมไปดูผมรีวิวคลิปรีวิวเนี่ยผมย้อนดูมาด้วยนะตัวเบจิต้า damage อยู่ที่ประมาณสองล้านแต่ว่า Full เอ โอ อี ผมเรียกได้ว่าส่วนตัวผมผมให้ลองจากโซโลแล้วกัน อ่ามันมันดีก็จริงนะครับแต่ว่าคือเบจิต้าเนี่ยมันไม่ค่อยมันไม่ตีแอร์นะครับผมอันนี้น่าจะได้มากแล้วก็ไม่มี skill แต่ว่า damage เนี่ยก็โอเคนะครับผมให้ประมาณนี้ต่อมาในอัปเดตเดียวกันเลยครับผมนั่นก็คือนี่เลย โบลี่โบลี่เป็นตัวที่ damage แรงมากนะครับแล้วก็เก่งมากๆนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ผมก็แนะนำเหมือนกันให้ทำนะครับเพราะตัวละครนี้มันสามารถฟาร์ม damage ได้แล้วก็รู้สึกเหมือนจะ damage จะเพิ่มทุก wave มั้งแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะไปสูงสุดตรงไหนหรือว่ามันจะไม่สูงสุดนะแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะมี limit แหละนะครับแต่ว่าตัวละครนี้ผมให้ดีมากเลยใครที่จะทำนี่ก็แนะนำครับน่าจะทำง่ายด้วยตัวต่อมาครับเป็นเดโวโลครับตัวละครนี้ผมให้เป็นตัวละครที่สามารถ S เลยแล้วกัน meta มันสามารถ re skill ได้ครับทุกคนสมมุติว่าคุณมี Death Note อยู่ประมาณแปดตัวคุณกด Death Note ไปแล้วแปดตัวปุ๊บคุณสามารถวางตัวละครนี้แล้วกดให้ตัวละครนี้นะครับ reset skill ทุกตัวนะครับผมที่กดไปแล้วนะครับให้มากดได้อีกรอบหนึ่งซึ่งตัวละครนี้ผมให้เป็น S tier นะครับในความคิดเห็นส่วนตัวเพราะว่ามันเป็น support ที่เออเรียกว่า support ได้ไหม damage มันก็แรงนะเออ damage มันก็มันเลือดไหลด้วยนะครับแล้วก็มี skill ที่ดีผมเลยให้เป็น S tier แล้วกันอันนี้ตัวนี้แนะนำให้ทำเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ชอบฟาร์ม damage ทำ Death Note ทำยูกิหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันเนี้ยผมแนะนำเลยลองลองเอาไปเล่นดูนะครับแต่ผมให้ลองคูลเลอร์นะเพราะว่าคูลเลอร์แม่งเก่งตัวต่อมาผมให้เป็น โกฮัง Beast แล้วกันร่าง Beast ร่าง Beast นะครับก็คือโกฮังร่างสัตว์ป่านะครับสัญชาตญาณสัตว์ป่าผมว่าตัวละครนี้มันเก่งนะครับเป็นธาตุ Holy นะฮะแล้วก็ตีแอร์ด้วยนะครับเป็นตัวละครยืนแอร์นะเออตัวนี้เก่งนะครับเก่งก็เป็นหนึ่งตัวที่อยู่ใน tier ของ A แล้วกัน D นะครับอันนี้อาจจะดูจัดแปลกๆนะในความคิดเห็นส่วนตัวผมผมคิดว่าถ้า damage เยอะก็จริงแต่ว่าด้วยความที่วงช้าเอ้ยวงเล็กตีช้าอะไรเงี้ยผมก็เลยจะลองจัดจัดดูตามตามของ ดี พี เอส per sec แล้วกันนะครับอ่าเขาเรียกอะไรบางคนอาจจะอวยตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวลองมาจัดกันเองดูนะครับแล้วก็ลองบอกดูว่าตัวละครนี้ควรอยู่อะไรอะไรอะไรแล้วกันนะครับก็ตัวต่อมาเอาเป็นตัวที่เป็นไอ้นี่ดีกว่าเป็นอยู่ใน Star Pass นะครับก็ในซีซั่นที่แล้วนะครับจะเป็นนารูโตะนะครับซึ่งนารูโตะเนี่ยผมให้อยู่เป็น B แล้วกันคือนารูโตะมันตีเร็วนะครับวงวงไกลนะครับแล้วก็อัพถูกนะคือตัวเนี้ยมันดีนะครับแต่ว่ามันจะมีโปตาร่านะครับไม่ใช่โปตาร่าออฟฟิวชั่นนะครับทุกคนออฟฟิวชั่นเนี่ยไอเนี้ยนะอ่าแล้วเอาตัวนี้วางด้วยดีกว่าอ่าผมให้อยู่ใกล้ๆกับนารูโตะเลยแล้วกันผมให้นารูโตะมัน ดี พี เอส มันเยอะกว่านะแต่ว่าอันนี้มันตีแอร์ด้วยนะอันนี้ก็ลองคิดดูผมคิดว่ามันน่าจะพอๆกันแหละสองตัวเนี้ยแต่ว่าผมจะให้มันคือคือกันอ่ะอย่างที่ผมบอกครับคือใน Star Pass ในซีซั่นที่แล้วนะครับมันจะมีของตัว Off Fusion นะครับถ้าสองตัวละครนี้ฟิวชั่นกันแล้วสามารถอ่าเล่นกันด้วยกันได้นะผมให้มันอยู่ A เลยนะเออในไอตัวของตัวมันฟิวชั่นแล้วนะนะครับที่เป็นตัวของคุรามะใส่เกาะเออผมให้เป็น A แล้วกันนะครับมันสามารถเมื่อก่อนเนี่ยมันสามารถวางปุ๊บแล้วตีได้เลยเอาจริงๆคือมันได้ใช้อยู่ประมาณสักกี่อัปเดตเองผมไม่รู้ปัจจุบันมีคนใช้หรือเปล่านะไอตัว Off Fusion ของสองตัวละครเนี้ยนะครับแล้วก็ใครที่ใครที่ยังใช้สองตัวละครนี้รบกวนคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเอาไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างส่วนตัวคือผมไม่ได้เล่นมันสักพักแล้วอะนะ All Star แต่ผมคิดว่าตัวละครนี้มันก็ยังคงมีประโยชน์ในบาง raid ในบาง story อยู่เรื่องของตัว Off Fusion เนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเอาไปเล่นอะไรน่าจะเป็น Infinite มากกว่านะโอเคตัวต่อมาครับก็เป็นสามตัวที่ที่นี่ละกันเอาเป็นเอาเป็นบีดก่อนบีดเทพบรณะนะครับหรือว่าตัวของคุโรสกิอิจิโกะอิจิโกะเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีนะครับดีมากมันจะมีสองโหมดนะครับที่สลับเป็นสองโหมดเนี่ยแล้วคือมันตีแอร์ด้วยแต่ว่ามันจะโฟกัสที่แอร์อย่างเดียวตัวละครนี้ผมให้เป็น S Meta เลยแล้วกันนะครับผมให้เป็น S เลยเพราะว่าเอาจริงๆก็อวยนั่นแหละแต่ว่ามันก็เก่งจริงๆนะทุกคนคือตัวละครนี้มันก็ผมก็แนะนำให้ทำนะเออสำหรับมือใหม่นะผมแนะนำให้ทำคือเป็นตัวที่ดีมีสองโหมดตีได้ดีแล้วก็มีโหมดอะไรไม่รู้นะโหมดหนึ่งอะที่มันจะเพิ่ม damage อะเออผมว่ามันดีมากแล้วคือก่อนที่จะ อีโวขึ้นเป็นตัวมันเนี่ยมันจะมีอยู่โหมดหนึ่งเป็นโหมดโหมดใส่หน้ากากนะครับที่ buff damage ของมันเนี่ยเออคือดีดีตัวนี้ดีอันนี้ผมจำรายละเอียดไม่ได้เพราะว่าตัวของตัวมันเนี่ยมันมีอยู่ประมาณสามร่างห้าดาวหกดาวเจ็ดดาวตัวเจ็ดดาวเนี่ยผมว่ามันก็เก่งนะครับแต่ว่าตัวหกดาวเนี่ยถ้ายังไม่ อีโวมันเจ็ดมันก็ยังใช้ได้อยู่นะอันนี้ก็ลองไปเล่นเล่นดูกันดูนะครับสำหรับมือใหม่นะใครที่สุ่มอิจิโกะได้ก็ลองทำดูตัวต่อมาครับก็เป็นอันนี้ผมให้เป็น support แล้วกันเออผมให้เป็น support ผมให้ดิวโกฮังแล้วกันเพราะว่าโกฮังเนี่ยนะครับมันทำ damage ได้ก็จริงแต่ว่าตัวของไอเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าตรงที่ว่ามัน slow เป็น full เอ โอ อี แล้วมัน slow ได้แบบดีมากๆเป็นตัวหนึ่งที่ slow ที่ดีที่สุดในเกมณปัจจุบัน นะปัจจุบันคิดว่านะถ้าไม่รวมตัวละครที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะผมคิดว่าตัวละครนี้มันมันค่อนข้างดีเลยนะตัวต่อมาที่ผมจะพูดก็คือเอาเป็นนี่แล้วกันตัวนี้นะครับตัวนี้ผมให้เป็น A แล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่ามันเหมือน damage มันน้อยนะครับแล้วก็ skill กดมันก็เหมือนกับไรยังอามิอ่ะเออแต่ว่ามันไม่รู้ว่าผมรู้สึกแปลกๆกับตัวมันอ่ะผมว่ามันต้อง buff damage ให้ดีกว่านี้หน่อยนึงจริงๆผมอยากให้ B ด้วยนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นตัวใหม่แล้วก็ผมว่ามันก็ยังคงมีประโยชน์อยู่มีมี skill ให้กดอะไรเงี้ยผมคิดว่าให้ให้มันไปอยู่ที่ A ดีกว่านะครับเพราะว่าตัวล่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยมี skill เลยแต่ตัวนี้มันมีก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นตัวฟรีนะเฮ้ยแต่ damage มันสิบเอ็ดกว่าล้านใช่ปะผมจำได้ไอตัวผู้หญิงเนี่ยก็น่าจะขึ้นมา B B แถวเนี้ยผมให้ C แล้วกันแม่งตัวเป็นตัวละครเป็นตัว Original All Star Tower Defense ผมก็ให้เป็น C ไปเนี่ยช่างมันนะครับทุกคนอ่ะตัวต่อมาครับ Mob Psycho จริงๆภาพเนี่ยเป็นต้องเป็นภาพสีดำด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าอ่าผมเอามาผิดนะครับโอเคเอาเป็นว่าม็อบตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เก่งกว่าโกฮังนะครับเก่งกว่าไอ้สองตัวนี้คือเก่งกว่าข้างล่างลงมานะครับแต่ด้วยความที่อ่าผมว่าตัวละครมันทำยากไปหน่อยนะเพราะมันเล่นต้องเล่น story นะครับ story ของมันในโลกที่สองจนอยู่ช่วงล่างๆหรือว่าใครที่อยากจะสุ่มก็ได้แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันสุ่มได้หรือเปล่าแต่คือตัวเนี้ยผมจำได้แค่ว่าตัวมันเก่งนะครับตัวตอนที่ทำวิดีโอเนี่ยตัวมันเก่งนะครับแล้วผมก็เลยให้เป็น A แล้วกันสำหรับตัวละครนี้โอเคเหลือสามตัวสุดท้ายนะครับที่อยู่ในอัปเดตล่าสุดเลยนะครับเป็นไอเซนไอเซนเนี่ยแม่ง damage กระจอกง่อยๆครับผมให้แค่นี้เลย damage กระจอก skill กระจอกไม่รู้พูดยังไงดีแต่มันมีสอง skill ในตัวว่ะผมให้ B ที่ ที่เก่งกว่านารูโตะแล้วกันสามารถกันฐานได้เป็นหนึ่งตัวที่เอาไว้เล่นในใน Infinite ที่มีสอง skill ในตัวเดียวที่จำเป็นสำหรับใครที่มาเล่นใหม่ผมก็ไม่ไม่ได้แนะนำให้ทำขนาดนั้นตัวที่ผมให้เป็น S Meta เนี่ยมันสามารถเอาไปเล่นได้อยู่เหมือนกันนะใครที่แบบว่าขี้เกียจไปพิมพ์ใน Discord ผมนะครับสามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าอะไรอยู่ tier เท่าไหร่ tier เท่าไหร่นะครับจัดของคุณมาเดี๋ยวผมจะนั่งอ่านนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับขออภัยด้วยถ้ามันแลดูแย่ๆนิดนึงตัวต่อมาก็ตัวใหม่ใหม่ล่าสุดเลยผมให้เป็นอันเนี้ยแม่งอ่อนผมไม่รู้ว่าผมรู้สึก damage มันกระจอกมาก skill ลดเลือดเรื่อยๆก็จริงแต่ว่าดีกว่าสองตัวนี้แล้วกันเพราะตัวนี้แม่งสองตัวนี้แม่งรู้สึกเหมือนว่าต้องฟิวชั่นอย่างเดียวนะ skill ลดเลือด damage น้อยต่อมามิโดริยะมิโดริยะมีทุก skill ครับอ่าเขาเรียกอะไรมีทุกการโจมตีที่ที่ในเกมนั้นมียกเว้นเผานะครับมีทั้ง slow นะครับผมมีทั้ง stop การโจมตีเป็นแอร์แต่มันเป็นแอร์แบบ air only ตีแอร์อย่างเดียวมีเขาเรียกอะไรแบบการโจมตีที่มี damage เยอะนะครับแล้วก็ skill สุดท้ายคือไอตอนอัพขั้นสุดท้ายเนี่ยมันก็คือ one for all all for one อะไรของเขาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับถามว่ามันดีไหมนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมก็แนะนำให้ทุกคนนั้นทำนะครับแนะนำจริงๆที่ให้ทำผมจะเรียงเลยนะทุกคนนะแต่ว่าตัวที่ผมอยากจะให้ทำก็คือตัวนี้เลยครับตัวหนึ่งอ่าตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนี้ก็ damage ดีนะครับตัวห้า อ่ะประมาณนี้น่าจะเอ้ยนี่ตัวเลือดไหลเอ้ยแต่ตัวเลือดไหลคือถ้าเลือดไหลหลักเอาตัวนี้ดีกว่านะแต่แต่นี้ก็เลือดไหลแรงนะครับแล้วก็ตัวฟรีตัวนี้นะครับตัว tier F แย่เนี่ยผมไม่ใช่ว่าให้มันแย่เฉยนะผมแค่เรียงเฉยนะว่าตัวละครไหนมันมันดียังไงอะไรยังไงแล้วก็คู่ควรต่อการทำนะครับทันจิโร่เนี่ยทันจิโร่ผมยังไม่รู้นะแต่ผมก็คิดว่าให้เป็น S tier แล้วกันให้เป็น S tier ไว้ก่อนไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่าแต่ผมอวยไว้ก่อนนะครับทุกคนครับ ทุกคนก็น่าจะดูกันไปแล้วนะครับนี่คือการจัด tier ที่เรียกได้ว่าความคิดเห็นส่วนตัวผมล้วนๆนะครับและบางตัวมันไม่สามารถหาได้แล้วแล้วก็จะมีบางตัวที่ยังสามารถหาได้ในปัจจุบันใครที่มี Stardust เหลือนะครับผมแนะนำให้ไปสุ่มไว้ที่ตัวที่ผมแนะนำไว้แล้วก็ตัวละครที่จะเป็นคูลเลอร์เนี่ยในอนาคตเนี่ยมันจะเข้ามานะครับอีกประมาณสัก สองถึงสาม วันเนี้ยนะฮะในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้วิดีโอด้วยนะครับและเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ